สามปาติกตัญชลีอภิวรังอายาจาทา สันติสัสตาปรจปัชชาติกาเตเส ทุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพะทานังธัมมะทานังชินาติ ณโอกาสบัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพราะฉะนั้นเบื้องต้นให้ท่านวางมือลง เพื่อเป็นการเจริญสติ เจริญสมาธิ เข้าไปสู่ปัญญา นั่งตัวตรง ดำรงสติ ให้มั่น ก็ถือโอกาสนี้ ถวายความเคารพแด่ท่านพระครู ท่านพระอาจารย์โจ้ ท่านเจ้าวาด ท่านมหาเฉลิมพล ตลอดจนถึงพระผู้ ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ญาติโยมทุกคนทุกท่านในวันนี้ วันนี้เป็นโอกาสดี เป็นวันแรก ที่พวกเราจะเข้าไปสู่ ระบบของการประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด เกิดสติเกิดปัญญา ในแง่ของการปฏิบัติในเบื้องต้น เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติ จะต้องพึงสำรวม ทางกาย ทางวาจา ทางใจ เพื่อให้เข้าถึงมรรคผล เส้นทาง แห่งการเดิน เส้นทางแห่งการละ กิเลสต่างๆ ต้องอาศัยเส้นทาง ฉะนั้นเบื้องต้นผู้ปฏิบัติ ต้องรู้วิธีการก่อนว่า เราจะปฏิบัติละอะไรบ้าง เพื่อให้เกิดมรรคเกิดผล เกิดความสำเร็จ ในหลักของการปฏิบัติเราต้องมารู้เสียก่อนว่า มีหลักหลักหนึ่งที่ หลักธรรมท่านได้กล่าวไว้ว่า ถ้าใครข้ามสิ่งนี้ไปไม่ได้ ท่านเปรียบเปรยว่า หนึ่งเป็นเส้นทางที่ทำให้ไม่เกิดปัญญา สองท่านเปรียบเทียบว่าเสมือนเสมือนหนึ่งคนติดคุก สามท่านเปรียบเทียบว่าเสมือนหนึ่งคนเป็นหนี้ สี่เสมือนหนึ่งคนที่ ไม่เกิดปัญญา ทำให้ปัญญาเสื่อมถอยลง หลักธรรมนั้นท่านเรียกว่านิวรณ์ นิวรณ์มีอยู่ห้าประการ ฉะนั้นผู้ปฏิบัติตราบใดที่เรายังไม่รู้หลักธรรมข้อนี้ แม้นท่านจะปฏิบัติขนาดไหนก็ตามเชื่อว่า ไม่ได้เกิดปัญญา นับวันปัญญาก็จะถอยไปถอยไปถอยไปสุดท้าย ในท้ายที่สุดก็คือการปฏิบัติ ไม่เจริญ มีแต่หนทางแห่งความเสื่อมเท่านั้น ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้เสียก่อนว่าประการแรกหมายถึงอะไร หลักท่านบอกว่าประการแรกก็คือกามฉันทะ ยินดีในกาม ในกามนี่มีอะไรบ้าง เรียกว่ากามคุณห้า มีความมีความทุกข์ทางตา มีความทุกข์ทาง หู มีความทุกข์ทางลิ้น มีความทุกข์ทางกาย เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งเหล่านี้บั่นทอน ถ้าเราไม่รู้ทัน จะบั่นทอนเราอยู่ตลอด เช่นคนบางคนยอมละธรรม เพื่อเป็นทาส แต่คนบางคนยอมละทาสเพื่อรักษาธรรม ทำไมถึงกล่าวว่ายอมละยอมละธรรมเพื่อ ไปเป็นทาสหมายถึงอะไร อย่างเช่นเป็นทาสทางตา ตาเห็นรูป เกิดความยินดี นี่พระเราก็มีเยอะนะ เวลาเห็นรูปเกิดความยินดี ยินดีในความสวย มีความสวยยังไม่พอ ยินดีในทางหูเพราะเขาพูดเพราะ สุดท้ายเราทิ้งธรรม ไปเป็นทาส ทาสรับใช้ ทาสอารมณ์ ทาสรับใช้หมายถึงว่าต้องหาเงินให้เขาใช้ ทาสอารมณ์แม้นจะพูดมึงพูดกูก็ยอม อย่างนี้ก็เรียกว่าทิ้งธรรม เพื่อไปเป็นทาสก็เยอะ แต่บางคนมองเห็นรู้ทัน เห็นตารู้ทันว่า สิ่งที่เราเห็นก็สักว่าเป็นธรรมดา ไม่ยอมเป็นทาส ยิ่งเรายอมเป็นทาสในทางตาเมื่อไหร่ เช่นคนบางคนเห็นรถ อยากได้รถ เห็นคนอยากได้คน เห็นโทรศัพท์อยากได้โทรศัพท์ เห็น อะไรก็อยากได้ นั่นแสดงว่า ทางตาก็เป็นทุกข์ ถ้าเราไม่เอาสติ คุณธรรมที่มีอุปการะมากไปแนบไว้ มีสติ มีสัมปชัญญะตัวรู้อยู่ตลอด ถึงจะเอาชนะ ความทุกข์ทางตาได้ ต่อไปความทุกข์ที่มันเกิดจากหู ฟังเพราะ ได้ยินเสียงก็เพราะ เขาพูดก็เพราะ นี่พระเรานี่กำลังเจอปัญหาหนัก ทางโทรศัพท์ มีผู้หญิงคนหนึ่ง อ้างว่าตัวเองเป็นครู พูดเพราะ ส่งรูปมาให้ก็สวย ในท้ายที่สุด ยอม ยอมเพราะเสียง ตอนนี้ เขาสามารถที่จะ โทร ให้เราเห็นหน้า ให้เราเห็นเรือนร่าง เสร็จแล้วก็ให้เราเปิดกล้อง พอเปิดกล้องแคปหน้าจอ ก็มีรูปเราเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย นั่นแสดงว่ามันเกิดจากอะไร เพราะเราไม่ได้เอาคุณธรรม เอาสติไปแนบ เอาสัมปชัญญะคือความรู้ตัวไป กำกับ สุดท้ายเรามีความทุกข์ บางทีเขาเรียกเงินทีละพันต้องโอน ถ้าไม่โอน ก็จะ โพสต์ลงในโลกโซเชียล ให้เกิดความเสียหาย เหล่านี้ก็คือทุกข์ ทางหู ฉะนั้นเราควรจะระวังยังไงสิ่งเหล่านี้เรียกว่ากามคุณ ให้ละ ให้รู้ ถ้าเรารู้ตัวนี้เป็นเบื้องต้น แสดงว่าการปฏิบัติเข้าสู่หลักธรรมก็จะง่ายขึ้น ประการที่สองเรียกว่าพยาบาท มีความโกรธเป็นอารมณ์ อยู่ตรงนี้ เห็นตรงนี้ โกรธตรงนี้ เราเคยสังเกตความโกรธไหม ทั้งพระทั้งโยมก็เหมือนกัน มาปฏิบัติไม่พอใจ เอาอารมณ์โกรธมาเก็บไว้ เหมือนคนติดคุก คนบางคนมีอารมณ์โกรธตลอด ตื่นเช้ามาไม่ถูกใจ โกรธ โกรธกับลูก โกรธกับหลาน โกรธกับคนข้างเคียง มีความไม่พอใจ มีความไม่ยินดีอยู่ตลอด นั่นแสดงว่าเราเอาสิ่งนี้มาใส่ไว้ เรียกว่าพยาบาท ความพยาบาทนี่เกิดขึ้นทุกขณะ เช่นพระเรานี่บางรูปตื่นมาเกลียดโกรธ เจ้าวาดทำโน้นก็ผิด ใครอยู่ข้างข้างข้างทำอะไรก็ผิด นั่นแสดงว่าพยาบาท เราเอาความพยาบาทมาใส่ตัวใส่ตัว จนกลายเป็นผู้มีจริตที่พยาบาท คอยดู กูจะแก้แค้นมัน กูจะทำลายมัน การทำลายด้วยกายเรียกว่าฆ่าสัตว์ ถึงการฆ่ากัน ท่านดูในสังคมปัจจุบัน ดูโลก ดูข่าว ถึงการยิงกันฆ่ากันเพราะอารมณ์ตัวนี้ ฉะนั้นเราจะละอารมณ์ตัวนี้ได้ยังไง ด้วยความเมตตา ตื่นเช้ามา พยายามมองตัวเอง เพ่งตัวเอง คิดตัวเองอยู่ตลอด อย่าไปเพ่งคนอื่น อย่าไปมองคนอื่น ให้มองที่ตัวเราใช้สติ ใช้สัมปชัญญะแนบอยู่กับกายตลอด ประการที่สาม อุทธัญจะกุกุจจะ เสื่องซึม ง่วงนอน ใครเอาสิ่งนี้มาเป็นเพื่อน การปฏิบัติก็ไม่ก่อให้เกิดในการเจริญสติ มีความง่วงเหงาหานอน ตื่นเช้ามาไม่สลัด ซึมอยู่ตลอด หลับหลับตื่นตื่นอยู่ตลอด อย่างนี้เขาเรียกว่าเส้นทางแห่งการไม่เจริญ ฉะนั้นเราจะสลัดสิ่งนี้ได้อย่างไร ตัวความง่วงเหงาหานอนเนี่ยเสื่องซึม เราจะสลัดมันได้ยังไง ประการที่สี่ จิตที่ฟุ้งซ่าน ต้องกำจัด ค่อยฝึก ค่อยเกลาจิตที่ฟุ้งซ่าน การฟุ้งซ่านของจิตมันเป็นยังไง ถ้าตั้งใจจะสวดมนต์ มันก็อยากทำอย่างอื่น ตั้งใจยืนภาวนา มันก็บอกให้นั่งภาวนา พอตั้งใจภาวนา มันก็บอกให้ยืนภาวนา อย่างนี้เป็นต้น นั่นแสดงว่าจิตท่านมันฟุ้งซ่าน นั่งอยู่คิดถึงเรื่องโน้น คิดถึงเรื่องนี้ แม้นโยมก็เหมือนกัน จิตมันฟุ้งซ่าน ล็อกกุญแจหรือยัง เงินอยู่ตรงนั้นจะหายไหม ใครจะว่าใครจะนินทาเราไหม เหล่านี้เรียกว่าจิตฟุ้งซ่าน ประการสุดท้ายเรียกว่ามีจิตลังเลสงสัย การลังเลสงสัยนี่ มันจะลังเลสงสัยว่า เอ๊ะ การทำบุญจะได้บุญหรือไม่ การปฏิบัติเจริญสติ เจริญสมาธิ เจริญปัญญาจะมีผลหรือไม่ นี้เรียกว่าการลังเลสงสัย ฉะนั้นใครก็ตาม ผู้ปฏิบัติใครก็ตาม ถ้าไม่ละสิ่งทั้งห้านี้ได้ แม้นท่านจะปฏิบัติธรรมทั้งชีวิต สิ่งเหล่านั้นสติปัญญาไม่ก่อให้เกิดความเจริญขึ้นได้ ท่านอุปมาอย่างนี้ว่า มีเกวียนอยู่สามเล่ม มีวัวพร้อมที่จะเทียมเกวียน เกวียนเล่มที่หนึ่ง ล้อซ้ายมันใหญ่ แต่ล้อขวามันเล็ก เกวียนเล่มที่สอง ล้อขวาใหญ่ แต่ล้อซ้ายมันเล็ก เกวียนที่สาม ล้อมันเท่าๆกัน ตราบใดที่สั่งให้เดินไปข้างหน้า ตัวแรก ล้อซ้ายใหญ่ ล้อขวาเล็ก มันก็จะวกไปวนมาวกไปวนมา นักปราชญ์ท่านเปรียบเทียบว่าอุปมาเสมือนหนึ่ง คนปริยัติมาก แต่ปฏิบัติน้อย เขาเรียกว่าเรียนมาก แต่ปฏิบัติน้อย สุดท้ายการเดินของเกวียนก็จะเดินเป็นรูปวงกลม ค่อยๆขยับไปขยับไป ประการที่สอง ล้อขวาใหญ่ แต่ล้อซ้ายเล็ก ท่านเปรียบเทียบว่าเสมือนหนึ่งคนปฏิบัติมาก แต่ปริยัติน้อย แปลว่าคนปฏิบัติมาก แต่เรียนน้อย ตราบใดที่ขับเคลื่อน มันก็จะวกไปวนมาวกไปวนมา แต่ประการสำคัญก็คือเกวียนที่มันมีล้อเสมอกัน การขับเคลื่อนเสมือนมีธรรมที่อุปการะมาก คือหนึ่ง สติ สอง สัมปชัญญะ สติคือตัวรู้ สัมปชัญญะคือรู้ตัว สิ่งสองอย่างนี้สำคัญมาก คนบางคนลืมแม้กระทั่งว่าตัวเองเป็นพระหรือเปล่า คำพูดบางทีก็ไม่ใช่พระนะ คำพูดเป็นโยมก็มี คนบางคนรูปร่าง จีวร โกนหัว แต่คำพูดไม่ใช่พระ เป็นไม่ใช่สัมมาวาจา นั่นแสดงว่าเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นพระหรือเปล่า ในโลกปัจจุบันนี้ บางคนเข้าตลาด ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นพระนะ ไปทำอะไรผิดผิดถูกถูก เพราะไม่รู้ตัวว่าการสำรวมของความเป็นพระ เขาสำรวมยังไง แทบจะไม่รู้ตัว ฉะนั้นการขับเคลื่อนของพวกเราผู้ปฏิบัติต้องรู้ว่า สติ ตัวรู้ สัมปชัญญะ คือคู่แนบกันไว้ ติดกันไว้ มีสติรู้ตัวอยู่ตลอด นี่คือหลักขับเคลื่อน เสมือนหนึ่งกระเวียน ที่มันมีล้อ เสมอกัน ต่อไปล้อเสมอกันขับเคลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ท่านพอจะรู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าสอนหลักธรรม อะไรบ้าง ซึ่งหลักที่พวกเราเห็นได้ง่าย เป็นหลักสอนที่เป็นสัจจะเป็นความจริง เรียกว่า อริยสัจสี่ มีทุกข์ มีสมุทัย นิโรธ มรรค พูดได้เลยนะ ท่านไม่ต้องเรียนมากก็ได้ แต่ถามว่าหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาสอนอะไร ให้ท่านจำได้ว่า ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค เป็นหนทางแห่งความเดิน เป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ เป็นสาเหตุที่เราพอจะหาได้ว่าทุกข์เกิดจากอะไร เป็นหนทางที่เราจะต้องเดินคืออะไรมรรคมีองค์แปด นี้แหละท่าน เรียกว่าเป็นหลักขับเคลื่อน แต่ในวันนี้ ผมจะได้กล่าวว่าการขับเคลื่อนที่พอจะรู้ พอจะเข้าใจได้ง่าย เรียกว่า สติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนากรรมฐาน กายานุปัสสนากรรมฐาน กรรมฐานเรียนรู้ทางกาย ท่านพอจะรู้ไหมว่ากายเนี่ย ตัวแกนนำตัวตั้งของกายคืออะไร สิ่งสำคัญที่เราพอจะรู้ได้ก็คือกายคู่กับลม มีลมกายถึงตั้งอยู่ได้ ถ้าไม่มีลมกายมันตั้งอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นกายานุปัสสนากรรมฐานมองเรื่องกาย หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ สำคัญว่าเรามีสติแนบไปหรือเปล่า มีสัมปชัญญะแนบไปอยู่หรือเปล่า ตราบใดสติพลังสติ พลังสติมากพอ ท่านก็จะรู้ว่าโอนิกายานุปัสสนา กรรมฐาน กรรมฐานเรื่องกาย ในกายเบื้องต้นพระอุปัชฌาย์ท่านบอกอะไรเกศา ให้ดูเส้นผมเป็นยังไง โลมาเส้นขนเป็นยังไงนะขา เล็บเป็นยังไง ตะโจหนังเป็นยังไง ฟันเป็นยังไง ผิวพรรณเป็นยังไง นี่เบื้องต้น พอเรารู้เบื้องต้น ว่ากายนี้สิ่งสำคัญคือลมหายใจ เราต้องกำหนดลมหายใจเข้าออก จนเข้าไปสู่เวทนานุปัสสนา พิจารณาถึงเวทนา ร่างกายเรานี่มีเวทนาเข้ากับไตรสามัญลักษณะ ทุกขังอนิจจังอนัตตา นั่งนานมีความเจ็บ เอาความรู้สึกมาดูที่ความเจ็บ เจ็บหนอ เจ็บหนอ ให้มันดูรู้ตามรู้เวทนา เรียกว่าให้รู้เวทนา จิตตานุปัสสนาให้รู้ทางจิต ว่าทางจิตมันคิดอะไรอยู่ ถ้ารู้ความคิดของมันก็คิดหนอ คิดหนอ คิดหนอ ไม่ปล่อยความคิด ไม่ส่งอารมณ์ความคิดออกไปข้างนอก ถ้าเราตั้งมั่นอยู่อย่างนี้ แสดงว่าในตัวจิตตานุปัสสนาเรารู้จักอารมณ์แห่งจิต ดับอารมณ์แห่งจิตคือดับความคิด ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ประการที่สี่เรียกว่าปัสสนานุ ธรรมานุปัสสนา พิจารณาถึงหลักธรรม ความเป็นจริงของหลักธรรมคืออะไร ความเป็นจริงของหลักธรรมก็คือตั้งอยู่ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เป็นของจริงดังนี้ ฉะนั้นวันนี้ผมมีโอกาสที่จะมาเปิดปริวาสกรรมเป็นวันแรก ผมก็ขอให้ทุกรูปได้พิจารณาหลักที่มันเป็นหลักธรรมที่มันกั้นไม่ให้เราไปสู่ปัญญา พิจารณาให้เห็นถ่องแท้แล้วละ ซึ่งวิธีละก็ไม่ยาก ท่านลองถามครูบาอาจารย์ ว่าสิ่งที่ผมเป็นอยู่อย่างนี้ ควรจะละยังไง เช่นความง่วงเหงาหานอน วิธีละละยังไง ถ้าท่านนั่งแล้วมันง่วงให้ยืน ถ้าท่านยืนแล้วมันยังง่วงให้เดิน ถ้าท่านเดินแล้วมันยังง่วงให้นอน นอนให้อิ่ม ละ ละมันให้ได้ ฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าท่านรู้ข้อมูล เบื้องต้นแล้ว ในหลักของการประพฤติปฏิบัติ คงจะเจริญงอกงามจากนี้ไปภายในสิบวันข้างหน้า ซึ่งผมเอง ผมก็เพิ่งเข้าปฏิบัติ เพื่อ ในหลวงของเรา ที่ผ่านมา ฉะนั้นสิบวันจากนี้ไป ขอให้ทุกรูป ได้ตั้งอกตั้งใจที่จะประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ให้เกิดมรรคเกิดผล เกิดสติเกิดปัญญา เกิดพลังแห่งความสำเร็จ หรือเรียกว่าเส้นทางแห่งนิพพานให้ได้ ฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี กับทุกรูปกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ฉะนั้นผมก็ถือโอกาสนี้ เป็นเวลาที่เหมาะสม ที่จะเปิด ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมต่อไป ก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ให้เปิดดวงธรรมดวงปัญญา ให้ทุกรูปเข้าไปสู่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อไป ผมถือโอกาสนี้เปิดปริวาสกรรมณบัดนี้เป็นต้นไป
ยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังอปราชิตปาลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเก พระพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัง ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุน จะสุเยทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมัง จากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิ ทีเตปทาคินาปทาคิ นิกาตวานลปันตเต ป ทาคิ เน